กาญจนบุรีเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โรงงานน้ำแกงส้มแห่งใหม่เมืองกาญจน์ แบรนด์ครัวไทย คนไทยทำเอง การันตีความอร่อยด้วยวัตถุดิบคุณภาพมาตรฐานส่งออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกวิทยาจินตนานุรัตน์ ประธานคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สาขาต่างประเทศ ความมั่นคงและการเมือง พร้อมด้วยคุณสุวรรณาจินตนานุรัตน์ ได้จัดพิธีเปิดตัวโรงงานใหม่ผลิตและจำหน่ายน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จคุณภาพสูง เพื่อรองรับการขยายตัวของตลาด และเพิ่มกำลังการผลิตสินค้าคุณภาพสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ ณ บริษัทครัวไทยฟู้ดจำกัด สามทับสาม หมู่ที่สาม ท่าล้อซอย สิบห้า ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีพระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พร้อมเจิมป้ายมงคล พระสัมมนานำธีราจารย์ ผู้ช่วยปลัดซ้ายอนัมนิกาย เจ้าอาวาสวัดถาวรวรารามวัดยวน ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ และพระภิกษุสงฆ์ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนั้น ยังมีพลเอกสุชาติแดงประไพ ประธานที่ปรึกษาศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก และอดีตนายสนามมวยลุมพินี พลโทยันยงทองน่วม รองเสนาธิการทหารบก พลตรีวุฒยาจันทมาศ รองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก พลตรีอัษฎาวุธปัญญารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า คุณพันวิภาปิยมปุตตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกประสานบุญสกุล และนางนิตยาบุญสกุล คุณมานพทองแย้ม และนางนพรัตน์ทองแย้ม ผู้ประกอบการภาคธุรกิจ ภาคเอกชน นักธุรกิจ และผู้ที่เคารพรักใคร่ร่วมนำกระเช้าดอกไม้ของที่ระลึก ร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดตัวโรงงานน้ำแกงส้มแบรนด์ครัวไทยกันไม่ขาดสาย ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองแสนอบอุ่น โดยในช่วงเช้าได้มีพิธีตั้งศาลพระพรหม โดยพราหมณ์ผู้ประกอบพิธี เพื่อเสริมสิริมงคลแก่สถานที่และกิจการ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จากนั้นนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปมาทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ให้ศีลให้พรและฉันเพล โดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ได้มีพิธีตัดริบบิ้นเปิดโรงงานอย่างเป็นทางการ พิธีเจิมป้ายชื่อโรงงาน บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความปลื้มปิติและมุ่งหวังสู่ความสำเร็จ และการเติบโตของบริษัทในอนาคต บริษัทครัวไทยฟู้ดจำกัด ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารไทยคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เพื่อส่งต่อรสชาติไทยแท้สู่ทุกครัวเรือนทั้งในและต่างประเทศ ในด้านของพลเอกวิทยาจินตนานุรัตน์ ประธานคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สาขาต่างประเทศความมั่นคงและการเมืองกล่าวว่า บริษัทครัวไทย เริ่มจากเป็นห้างหุ้นส่วนก่อนในตอนแรก แล้วเราได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภค จนกระทั่งมีคนมาขอให้เราผลิตให้ในปริมาณมากขึ้น ซึ่งในขณะนั้นโรงงานเดิมของเรากำลังการผลิตไม่เพียงพอ ประกอบการเจริญเติบโตทางธุรกิจไปอย่างรวดเร็ว เราจึงปรึกษาหารือกันว่า ควรที่จะสร้างโรงงานใหม่ เพื่อให้มาตรฐานการส่งออกกระจายไปทั่วโลก และเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้รับความไว้วางใจอย่างกว้างขวางแล้ว ก็เลยทำการย้ายโรงงานมาอยู่ที่ตรงนี้ ที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งในด้านสภาพแวดล้อม ทีมงานและกำลังเครื่องจักร ให้พร้อมต่อการผลิตและได้มาตรฐานการส่งออกเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงได้ดำเนินการผลิตภัณฑ์ฮาลาลเพื่อส่งออกไปประเทศมุสลิมทั่วโลกอีกด้วย ในด้านของคุณจิราพัฒน์ธารานุนี หรือน้องแนนประธานกรรมการกล่าวว่าในปัจจุบันเรามีโรงงานผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ถือเป็นฤกษ์ดีจึงได้ทำการเปิดบริษัทอย่างเป็นทางการ เพื่อรองรับลูกค้าทั่วประเทศและทั่วโลก ส่วนน้ำแกงส้มของเรานั้นสูตรเด็ดของเราคือไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีสารปรุงแต่ง เสมือนทำสดใหม่ พร้อมปรุง พร้อมเสิร์ฟได้ตลอดเวลา ส่วนไฮไลท์ของเราคือเราใส่เนื้อปลายี่สก ซึ่งเป็นปลาแม่น้ำของบ้านเรา เพื่อให้เกิดความเข้มข้นในน้ำแกง และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนั้นทางบริษัทของเรายังได้จัดทำน้ำแกงส้มใต้ ซึ่งมียอดจำหน่ายค่อนข้างดี เนื่องจากมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว กลมกล่อม หอมอร่อย การันตีได้ สุดท้ายนี้เราอยากจะฝากผลิตภัณฑ์ครัวไทย รับรองว่ารสชาติเข้มข้น เข้าถึงปลอดภัยต่อผู้บริโภค และประหยัดกับผู้ประกอบการที่ทำร้านอาหารอีกด้วย ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน